ต้องใจเย็นๆนะครับ ห้ามใจร้อนนะครับ ได้แล้ว1ต้น และสิ่งนี้ครับก็จะเป็นผมเรียกมันว่าน้ำมนต์นะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชาว ikawin story นะครับ คือคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะมาตัดต้นไม้นะฮะ ก็คือจะมาตัดน้องต้นนี้นะครับ คือไวท์วิสาจนั่นเองนะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้มีโอกาสว่าไปดูเขาบ่อยๆ แล้วก็มาดูวันเนี้ยคือ ดูต้นใหญ่แล้วครับ แล้วก็อยากจะ เขาเรียกว่าขยายพันธุ์เขาให้มีหลายๆต้นนะ ก็เท่าที่ดูเนี่ยครับ ก็น่าจะสามารถขยาย ได้เยอะแล้วอ่ะ ให้ได้ประมาณ 2 ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะตัดได้ไหม คิดว่าน่าจะตัดได้นะ คือการตัดต้นไม้เนี่ยครับ มันก็เหมือนเป็นการ ขยายพันธุ์เขาให้มีจำนวนมากขึ้นไปอีก แล้วก็ เป็นการสร้างรายได้ให้ตัวเราเองด้วยนะครับ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้กันดีกว่านะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับ สนใจต้นนี้นะ เดี๋ยวผมขอชำก่อนสัก 1-2 อาทิตย์ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็อยากได้ทักเข้ามาได้ที่แฟนเพจนะครับ ใต้ description นี้นะครับ จะมีลิงก์แฟนเพจนะครับ เข้าไปทักได้ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ กด subscribe ไว้นะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปตัดไม้กันดีกว่าครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ คือผมจะตัดให้มันมีทั้งหมด 3 ใบก่อนนะครับ ก็เนี่ยครับ เราก็จะไล่ นี่ 3 ใบนี้ 3 ใบนี้นะ แล้วก็หารากเขา ก็จะมีรากนี้ 1 รากนี้ 2 3 4 แล้วผมก็จะตัดข้อนี้ ตัดข้อนี้เนี่ย นี่ประมาณนี้ครับ เราจะตัดเฉียงลงมานะ ตัดเฉียงข้อนี้ลงมาครับ ได้แล้ว1ต้น แล้วผมก็จะหาอีก3ใบ ก็จะมีใบที่1คือใบนี้ ใบที่1ใบที่2อยู่นี่ นี่คือใบที่2ใช่ไหม 1 2 แล้วก็3ใบคือใบนี้ ติดใบฮาฟขาวครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ ใบนี้นั่นเอง ก็ นี่แหละประมาณนี้นะ แต่เราเฉือนเขาเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันดับแรกนะครับ เราต้องมีมีดนะครับ ให้คมคมไว้นะ เราจะเอาข้อนี้ เราจะเอาข้อนี้ครับ ตรงนี้เฉือนลงไป ผมหามุมให้ผมถนัดก่อนนะ <laughs> เอาละนะ ผมเฉือนแล้วนะครับ ได้แล้ว1ต้น ยังไง นี่คือต้นที่1นะครับ นี่ไงสวยเลยต้นที่1ต้องระวังรากเขาอย่าให้รากเขาหักนะฮะ แล้วก็มีอีก1ยอดด้วยตรงนี้ มีอีก1ยอดสวยๆเลย นะครับนี่คือต้นที่1ของเรา ต้นที่2 1 2จริงๆจะเอาอันนี้ก็พอนะ2ต้นนี้ ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับเดี๋ยวเอาแค่2ใบนี้เพราะว่าอีกใบหนึ่งเนี่ยมันลึกไป เดี๋ยวเราเอาวันนี้แทนเราเอา2ใบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราตัดเฉียงลงอันนี้แทนนะ อ่ะลุย ต้องใจเย็นๆนะครับ ห้ามใจร้อนนะครับ ตัดต้นไม้เนี่ยต้องใจเย็นนะ โอเค เราก็จะได้ต้นนี้แล้ว โอเคนะไม่แย่นะ2ใบนี้นะแจ๋ว แล้วก็จะเหลือต้นนี้ครับ เป็นต้นแม่นะเราก็จะเก็บ มาม่าแพลนท์ไว้นะครับ ก็อีกเทคนิคนึงเนี่ยถ้าเรากลัวที่จะ เป็นเชื้อราที่พวกนี้นะครับที่ข้อเดี๋ยวเราเอาปูนแดงทาได้ นี่ครับผมเป็นปูนแดง นะฮะคือจริงๆเนี่ยเขาให้ใช้ถุงมือนะครับทำต้นไม้แต่เนื่องด้วยถุงมือผมหมด นะเราก็เร่งด่วนเลยครับ จิ้มป้ายเลย ป้ายเขาเลย เราก็จะป้ายที่ข้อเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้สักประมาณ 5-10 นาทีก็เพียงพอแล้วนะผมว่าและสิ่งนี้ครับก็จะเป็นผมเรียกมันว่าน้ำมนต์นะ <laughs> ก็คือผมจะใส่ B1 นะครับแล้วก็ใส่กันเชื้อราแค่2อย่างเท่านั้นนะครับหลังจากผ่านไปสัก 5-10 นาทีแล้วเนี่ยเราจะเอาสิ่งที่เราตัดไปเมื่อกี้ครับเอามาแช่เขาสัก 5-10 นาทีเช่นกันนะแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมดงดินกระถางอะไรกันนะฮะ
5 minutes later.
หลังจากผ่านไปได้5 นาทีแล้วนะครับผมก็ จะมาใส่กระถางแล้วนะ คือ นี่ผมก็จะลองไว้ด้วยมะพร้าวสับก่อนนะแล้วเดี๋ยวนี่ผมมีดินนะครับ ก็ตรงเนี้ยครับก็จะเป็นดินที่ผมผสมเอาไว้นะครับก็จะมีพวกมะพร้าวสับนะครับเพอร์ไลท์ขุยมะพร้าวแล้วก็เศษใบก้ามปูนิดหน่อยนะแล้วก็โรยดินลงไปก่อนนะครับ แล้วผมก็จะใช้ เป็น เขาเรียกว่ากันแมลงอะใส่ไปหน่อย ปุ๋ยนิดหน่อย ใส่ไปแต่อย่าฝังลึกนะครับ ฝังแค่ ตื้นๆไว้ฝังตื้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปอบต่อ นี่ครับเรียบร้อยคือมันอาจจะโยกเยกนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเรามีไม้สัก2อันค้ำเนี่ยมันก็จะ หนาแน่นกว่านี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรใช้ได้ใช้ได้ เรียบร้อยครับ2ต้นเป็นไงง่ายๆ easy เลยนะครับใครๆก็ทำได้ ก็อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ จำน้ำมนต์ผมได้ป่ะเนี่ยน้ำมนต์ ผมจะราดเขาลงไปให้มันมีความเป็น moist หน่อย นะครับให้มีชื้นๆชุ่มๆนิดนึง แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเขาไว้เนี่ยสักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปอบนะครับ นะ นี่ใส่ไป เติมไปนิดนึง เป็นไงกันบ้างครับก็ ทำต้นไม้เนี่ยก็วิธีการทำอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับง่ายมากไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยนะครับเอาไปทำตามกันดูนะครับเราก็จะได้ นี่1ต้นนะครับแล้วก็ ต้นนี้อีก1ต้น แล้วก็มีต้นแม่เขาอีก1ต้นนะครับจริงๆตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจนะครับก็ลองทักเข้ามาในเพจ Facebook ก่อนก็ได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ผมจะอบสัก2อาทิตย์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมถึงจะปล่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับด้วยการกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะส่วนคลิปหน้านะครับผมจะตัดต้นอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้ผมไปก่อนดีกว่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับ